Learn and Fun with Wizard Podcast ที่จะแบ่งปันเทคนิคการดีไซน์ออกแบบสื่อการเรียนรู้และบอร์ดเกม หรือแชร์ประสบการณ์ต่างๆให้สนุกและง่ายแค่ฟังก็ได้ความรู้ อี พี นี้นะคะก็จะเป็น อี พี พิเศษค่ะ เพราะว่าจะมีน้องฝึกงานมาพูดคุยด้วย แล้วก็เป็นคนคิดประเด็นนี้ค่ะ นั่นก็คือน้องไอซ์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อไอซ์นะครับ นักศึกษาฝึกงานจากมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับผม คณะมัณฑนศิลป์ สาขา Product Design ครับ
อันนี้ประเด็นที่น้องไอซ์สนใจคือเรื่องอะไรนะครับ ที่จะมาคุยกันวันนี้
เรื่องเวลาเท่าไรถึงจะเหมาะสมในการเล่นบอร์ดเกม หนึ่ง รอบครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ เพราะว่าเราก็จะเห็นแหละว่า เฮ้ย เกมหนึ่งกล่องเนาะ มันบางเกมเนี่ย เขียนมันเล่นแบบ สิบห้า นาทีก็เสร็จแล้ว บางเกมเนี่ยเขียน สามสิบ นาทีนะ แต่ว่าต่อผู้เล่นหนึ่งคน บางเกมเนี่ยบอกไปเลย สี่ ชั่วโมง อัพ จะเคยเห็นกันประมาณนี้อยู่แล้วเนาะ แล้วอย่างเงี้ยเวลาเท่าไหร่ถึงเรียกว่าเหมาะสม อยากรู้ทำไมไอซ์ถึงสนใจประเด็นนี้ครับ ลองอธิบายมาเพิ่มเติมหน่อย
คือส่วนตัวก็เป็นคนที่เล่นบอร์ดเกมมาระดับหนึ่ง ซึ่งบางครั้งเวลาเล่นบอร์ดเกม อา ผมยกตัวอย่างเป็นเกมสามก๊กกลยุทธ์แล้วกันครับผม ก็ช่วงที่เล่นไปอะ ช่วงแรก ๆ ก็รู้สึกว่ามันเพลิน ๆ ดี แต่ว่าหลัง ๆ แบบเหมือนพอมันผ่านไปสักช่วงเวลาหนึ่ง มันก็จะแบบตายตัวจนทำให้แบบเหลือแค่ไม่กี่อย่างที่ให้ทำได้ แล้วก็จะวน ๆ ไปเรื่อย ๆ จน ส เสียเวลาอะครับ
แล้วไม่มีเกมไหนที่แบบว่า timing มันโอเคเราชอบมากเลย แบบเล่นเวลาเท่าเนี้ยดีมากเลย มีไหมเอ่ย
ก็จะเป็นเกมประเภทบลัฟกันมากกว่าครับ คืออย่างน้อยก็ มัน มันไม่ได้เป็นแบบเกมตายตัวที่ไอ้นั่นไป แต่ว่ามันจะใช้แบบความเหลี่ยมของแต่ละคนที่ดำเนินเกมไปเรื่อย ๆ ทำให้เกมมันยังแบบไม่กร่อยอะครับ
อืม ยกตัวอย่างได้ไหมครับ ชื่อ ชื่อเกมอะไรเผื่อคนฟังจะได้พอนึกออกได้
เอ่อ เป็น เกม Coup แล้วกันครับผม
อา งั้นก็เกมค่อนข้างเร็วเนาะ อย่าง Coup เนี่ย มันก็ โบ๊ะบ๊ะ ๆ ปุ๊บ ๆ อะ ตัดคนออก อะไรเงี้ย จบ
ใช่ครับ
อืม
ผมว่ามัน เวลามันค่อนข้างจะเหมาะสมเลยต่อเกม หนึ่ง เกม
พูดคำว่านานน่ะ มันมีคำนิยาม สอง อันที่เราอาจจะใช้ปนกัน ก็คือคำว่านานกับนานไป เกม เพราะว่ามันไม่ ไม่ ไม่เหมือนกันนะ สมมุติว่าเกมใช้เวลาเล่น อ่า สี่ ชั่วโมง อะ หาจังหวะจะเล่นยาก สมมุติอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลา สี่ ชั่วโมงใช่ไหม แต่ถามว่าความอะไรประสบการณ์ที่เราได้จากการเล่นเกม สี่ ชั่วโมงนั้น ถือว่าเวลา สี่ ชั่วโมงนั้นนานเกินไปหรือเปล่า อาจจะเรียกว่าไม่นานเกินไป เพราะว่ามัน มันดี มันดีมาก บางเกมเงี้ย อย่างเช่นเราเล่น เอ่อ เกมที่มันเป็นคิดวิเคราะห์ ไปพวกแบบวางแผนอะไรต่างๆ มันต้องใช้เวลาพวกเกมแบบ Engine Building ต่างๆเนาะ แบบตอนเริ่มมาแล้วต่างคนต่าง build อะไรต่างๆขึ้นมา เป็นที่ เป็นทางของตัวเอง ถามว่าเกมอย่างเงี้ย มันต้องใช้เวลาในการเล่นแหละ แต่ถามว่าความมัน แล้วมันนานเกินไปไหม อา ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่า enjoy กับบรรยากาศในการคิดวิเคราะห์ตรงนั้น แล้วก็พัฒนาไปในทิศทางไหน รอบนี้เล่นสายนี้ รอบนี้เล่นอีกสายหนึ่ง ไม่นานเกินไปก็ได้ แบบว่าเวลาที่มันผ่านไปครับ เพราะฉะนั้นพอพูดถึงเรื่องเวลาเนี่ย และความนานเนี่ย มันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่แล้วแต่บุคคล อันนี้บอกก่อน ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเกมเนี้ยนานเกินไป
อาจจะมีอารมณ์ที่แบบว่ามันน่าเบื่อด้วย มันเลยแบบ ทำไมนานจังนะ ทำไมแบบไม่เริ่มรอบใหม่ ทำไมยังแบบอยู่คนเดียว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็แบบมีความรู้สึกนั้นเข้ามาด้วย
เราคิดว่าต่างกันไหม ระหว่างนาน คำว่านานธรรมดา เกมเนี้ยเล่นนานกับนานเกินไปมันต่างกันไหมครับ?
ต่างกันครับ ก็ถ้า เท่าที่ผมเล่นมา คำว่านานเกินไปของผมอะ ก็จะ ส่วนมากอะจะเกิดขึ้นจากสถานการณ์ที่ เอ่อ เรารู้ผลของเกมนั้นแล้ว แต่เกมนั้นยังไม่จบ ผมก็เลยรู้สึกว่า ทำไม ความรู้สึกเดียวกับพี่เขาเลย คือทำไมถึงยังไม่เริ่มรอบใหม่สักที หรืออะไรแบบ เอ่อ
อืม
ชัยชนะมันอยู่ในมือของคนบางคนแล้ว ที่เขาวาง เล่นเกมมาแล้ว ประมาณนั้นครับ
เหมือนโดนสปอยล์ แล้วก็โดน ยื้อ
ใช่ โดนส
ยื้อ
โดน รับรู้แล้วว่าใครชนะ แล้วก็คือการ์ดแบบต้องลงเรื่อย ๆ ตาม ตาม เทิร์น ของเขาแบบ เอ๊ะ ทั้งที่แบบเราเหมือนเราเอาไปตาย เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราแพ้ เราก็ยังจะต้องเล่นต่อไป
เนี่ย อัน อันเนี้ยเหมือนกับว่าความรู้สึกมัน เขาเรียกไง ถ้า ถ้าในมุมเรา เราจะเรียกมันว่าเหมือนกับไม่รู้จะเล่นไปทำไม มันก็ยังมีบางเกมที่ตอนแรกนะเล่นแล้วก็รู้สึกแบบว่า เฮ้ย ก็ขับเคี่ยวกันดีอะ แต่พอ พอมัน เขาเรียกไง มัน snowball เอ่อ คำ คำที่มันจะใช้กันก็เรียกว่า snowball แหละ แบบว่าบางคนแบบพอเขามีโอกาสบางอย่าง แล้วเขาทำตุ๊บ ๆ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  แล้วเนี่ย เหมือนกับเขาชัยชนะอยู่ในมือเขาแล้ว ไงก็ไม่สามารถแก้ ป ปรับสถานการณ์ได้แล้ว แต่เกมไม่ยอมจบด้วยเงื่อนไขของเกมว่าเกมต้องจบด้วยลักษณะนี้ ปรากฏว่าคนคนนั้นไม่ได้ทำให้เงื่อนไขมันจบไง <chuckles> มันก็เหมือนกับเกมก็โดนยืดไป แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเล่นทำไมเหมือนกัน อันเนี้ยก็เป็นความรู้สึกว่าทำให้เรารู้สึกว่าเกมมันนาน เราเล่นไปก็ไม่ได้มีผลต่อการเปลี่ยนเกมเท่าไร ถึงแม้ว่าจะร่วมมือกันบางทีก็ยังเปลี่ยนไม่ได้ อืม อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งครับที่หลายๆเกมอะมันเลยได้ออกแบบมาเพื่อให้มีไอ้นี่ไงครับ ที่เขาเรียกว่า catch up mechanic ก็คือวิธีการที่จะทำให้คนที่แต้มตาม หรือว่าคนที่ อ่า คนที่นำเนี่ยเสียเปรียบ หรือคนที่แต้มตามอยู่อะได้เปรียบขึ้นมา เพื่อให้โอกาสในการพลิกเกมหรือชนะเกมอะมันมีมากขึ้น ทำให้ความรู้สึกความนานมันน้อย ไอ้ความรู้สึกแบบว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเกมได้อะมันน้อยลง สมมุติว่าเกมแบบลักษณะนั้นน่ะใช้เวลาเท่ากันเลยนะ แต่บรรยากาศมันขับเคี่ยวกันตลอดทางอะ เราจะไม่รู้สึกว่านานใช่ไหม อันนี้เราต้องลอง ลองย้อนนอนนึกกันไปแหละว่าแต่ละ แต่ละเกมที่เราเล่นน่ะ มัน ถ้าเราเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มอะไรบางอย่างไปเงี้ย มันจะสามารถทำให้ความรู้สึกนานมันหายไปได้หรือเปล่า ทั้งๆที่จริงๆแล้วใช้เวลาอาจจะเท่ากันก็ได้ สมมุติเวลา หนึ่ง ชั่วโมงเหมือนกัน บางเกมอาจจะรู้สึกว่านาน แต่บางเกมอาจจะรู้สึกว่าไม่นาน ทั้งๆที่เวลาเท่ากันน่ะ แปลว่าตัวเกมมันมีผลแล้วว่าอะไรอะ ปัจจัยอะไร แล้วก็การออกแบบแบบไหนที่มันจะช่วยแก้ให้มันรู้สึกว่าเกมเนี้ยนานจัง นานเกินไปอะ ให้มันหายไปนะ
อา มันมีเกมทำอาหารน่ะค่ะ ที่มันเป็นนาฬิกาทรายอะค่ะ
Kitchen Rush เปล่า?
ใช่ ๆ ๆ หนูรู้สึกว่าเกมนั้นมันดีมากเลยนะคะ คือเหมือนแบบมีเวลาแปะไว้เลยเนี่ย มีเวลานะ แล้วก็แบบต่างคนรู้หน้าที่ แล้วก็จะแบบมีนาฬิกาทรายของแต่ละคนน่ะค่ะ เหมือนบังคับกันแล้วอะ หนูว่ามันสนุกดี แล้วก็มันไวมาก
เวลานาฬิกาทรายมันลงมามันจะประมาณเท่าไรนะ สอง นาทีมั้ง ถ้าจำไม่ผิด อะไรเงี้ย เออ หรือ หรือ หนึ่ง นาทีเลยไม่แน่ใจนะ แต่ว่ารู้สึกว่า หนึ่ง นาทีนั้นมันน๊านนาน เมื่อไหร่จะเสร็จสักที รอ รอที่จะ move worker ไปตัวถัดไปแล้ว เราว่าแบบอันนั้นก็เจ๋งดี เพราะว่าเราจะแบบรอให้นาฬิกาทรายระยะสั้นเนี่ยมันจบเพื่อจะไปทำอย่างอื่นต่อ ทำอย่างอื่นต่อ จนเวลาทั้งหมด ภาพรวมหมด ทำได้หรือเปล่า อะไรเงี้ย เราต้องวางแผนด้วยเนาะ แบบว่าก่อนเริ่มร้าน โอเค เดี๋ยวใครทำอะไร ใครทำอะไร ใครทำอะไร พร้อมนะ ลุย อะไรเงี้ย <chuckles> ไปล้างจานก่อนเลย <chuckles> ก็เป็นอีก เวย์ หนึ่งนะที่ทำให้ไม่นานนะ แบบเราอะรู้สึกว่าเล่น เล่นยังไงก็รู้สึกว่าเวลามันไม่พออะ เราก็รู้สึกว่ามันไม่นาน <chuckles>
ด้วยความที่ว่าเหมือนเป็นมินิเกมด้วยมั้งคะ ที่แบบมันจบไว แล้วก็แบบเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ เพิ่มด่าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยดูไม่น่าเบื่อ
ใช่ แล้วแต่ละด่านก็ไม่ได้แปลว่าจะเล่นแล้วชนะทันที ก็ต้องเล่นซ้ำ แก้ไป แก้มือไป มันอะไร ด่านหนึ่งประมาณสัก หก นาทีเปล่า หรือว่ามันก็มี สอง รอบเนาะ แบบว่าประมาณสัก สิบ นาทีได้ อันนี้ไม่แน่ใจเรื่องกติกาเท่าไร อืม จะมีแบบ อ ด่านหลัง ๆ อะเล่น ส เป็น สอง กะ ต้องจ่ายเงินจ่ายค่าอะไรงี้ด้วยระหว่างทาง อะไรเงี้ย อ่า ประเด็นแรกเมื่อกี้เนาะ ก็คือเรื่องของไอ้การที่มันไม่มี catch up ขึ้นมา แล้วพอมัน snowball ไปแล้วอะ เรารู้สึกการเล่นของเรามัน meaningless อะ มันไม่มีคุณ มันไม่มีความหมายเท่าไร เราก็รู้สึกว่านาน อย่างที่สองก็คือการจำกัดเวลาบางอย่างเนี่ย ทำให้เกมมันโดนจำกัดด้วยเวลา เรารู้สึกว่าเวลาไม่พอ เราก็จะไม่รู้สึกว่าเกมมันนานเหมือนกัน มีอีกอันนึงครับ มันเป็น ไม่รู้รู้จักคำว่า flow กันหรือเปล่าเอ่ย ค คอนเซปต์ของคำว่า flow อะครับ มันคือคอนเซปต์ที่คุณ Daniel Daniel Pink เป็นนักจิตวิทยา เขาวิเคราะห์มาว่า เอ่อ การที่เราทำอะไรแล้วเรา เรารู้สึกว่า enjoy กับมัน เรารู้สึกว่าเพลิดเพลินกับมันเนี่ย เพราะว่าเราอยู่ใน flow ซึ่ง flow เนี้ยมันมาจาก สอง ปัจจัยหลักๆ ก็คือปัจจัยแรกคือความยาก ความยากง่ายของ ของสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ กับอีกด้านหนึ่งก็คือทักษะของเรา เป็นอีกประเด็นหนึ่งเนาะ แต่ว่าทำให้เรารู้สึกว่าเกมมันไม่นานเนี่ย ก็คือถ้าเรา ถ้าเราอยู่ใน โฟลว์ เนี่ย เวลามันจะผ่านไปเร็ว เราเพลิดเพลินกับการทำงานลักษณะนั้น คือถ้าสมมุติว่าเราทำงานที่ง่ายๆเลยนะ แต่ว่าทักษะเราสูงอะ เรา เราเก่งกว่านั้นอะ เราก็จะรู้สึกว่าเราจะมานั่งทำอันนี้ทำไม เมื่อไหร่จะจบ เหมือนกับ เฮ้ย เรา เขาเรียกอะไรนะ เราทำได้ดีกว่าเนี้ย แต่ว่าเราเสียเวลาทำอะไรลักษณะเนี้ย เราก็รู้สึกว่ามันง่ายไป น่าเบื่อ พอน่าเบื่อปุ๊บ ก็ ก็รู้สึกเวลามันผ่านไปนาน เมื่อไหร่มันจะจบสักที กับอีก เวย์ นึงก็คือมันยากเกินไป คือทักษะเราอาจจะน้อยกว่า task ที่กำลังทำอยู่ แบบโอ้ยาก ทำไม่ได้สักที มันทำไปก็ผิด อึดอัด เครียด เรารู้สึกว่า โอ้โฮ มันไม่อยู่ใน โฟลว์ แล้ว มันตึงไป การที่เราออกแบบเกมเนี่ย บางทีถ้าเราอยากจะให้คนกลุ่มไหนรู้สึกว่าเวลามัน มันผ่านแบบ มันไม่นานเกินไปเงี้ย เราต้องพยายามรักษาให้เขาอยู่ใน อยู่ใน โฟลว์ ให้ได้ ก็คือเขายังสามารถทำอะไรได้บางอย่างเพื่อที่จะ achieve ความ ความยากของเกมเราสักในที่เราให้ได้อะ อย่างเช่นแบบโจทย์แบบบางอันแบบที่ไอซ์บอกครับว่าทำไงก็เปลี่ยนผลการชนะไม่ได้ มันก็เสียเวลาใช่ไหม กับบางอย่างมันง่ายเกินไป
ใช่
<chuckles> ถ้าแบบบางอย่างมันง่ายเกินไปก็เสียเวลาที่จะเล่นไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของ โฟลว์ ก็อาจจะมาเป็นตัวอธิบายเพิ่มเติมได้ครับ ว่าเราจะทำเกมที่มันแบบนานเท่าไหร่ถึงจะดี ซึ่งถามว่าเวลาเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม อันนี้มันอยู่ที่ว่าเราสามารถรักษาให้เขายังอยู่ใน โฟลว์ ได้ ตัวอย่างหน่อยตอนที่เราสถานการณ์แบบไหนที่ทำให้เราแบบรู้สึกเบื่อบ้าง
รู้สึกแบบคือการรออะค่ะ
หรือมี มีการทำอะไรบางอย่างที่แบบทำไปก็แบบไม่เห็นจะรู้สึกดีเลย
เป็นคนที่แบบโชคร้ายด้วยอะค่ะ เหมือนแบบ ถ้าเป็นเกมการ์ด อะไรเงี้ย มันก็แบบทำอะไรไม่ได้อะค่ะ กับอีกคนหนึ่งที่แบบ อื้อฮือ มีแต่การ์ดดี ๆ ลง วาง ลง วาง ได้แต้ม ๆ แต่เราก็แบบการ์ดมันทำอะไรไม่ได้เลย มันก็รู้สึกเบื่อไม่อยากเล่นเหมือนกัน
อันนั้น อันนั้นน่ะก็จะเป็นเหมือนกับความรู้สึกที่แบบเราจัดการอะไรไม่ได้ไง อืม ซึ่งอันนี้พอในเกมอ่ะมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องทักษะแล้ว มันก็เป็นเรื่องโชคเรื่องอะไรด้วย ซึ่งบางทีโชคก็ทำให้ ถ้าบางเกมดีๆมันก็ออกแบบได้นะว่าให้โชคเนี่ยมัน มัน มันเป็นตัว catch up ให้คนที่ตามอยู่สามารถตามคนนำได้เหมือนกันอะไรเงี้ย ในบาง บางเกมก็ทำได้ เช่นแบบก็มีลูกเต๋าพิเศษให้คนตามอะไรเงี้ยครับ แบบว่าตอนที่เขามาเหมือนว่าป้อง ฝ่ายป้องกันจะได้ค่าป้องกันเพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ย ทำให้คนที่จะมาตีมันตียากขึ้นอะไรเงี้ย แก้เรื่อง เรื่องโชค ใช้เรื่องโชคเรื่องอะไรมา มาช่วยเติมให้คนตามทำ ทำงานได้ เอ้ย เล่นได้อย่างสนุกขึ้นได้อยู่เหมือนกัน
แต่ แต่ผมว่าบางครั้งมันก็อาจจะทำให้เกมมันน่าเบื่อขึ้นนะครับ อย่างเช่น แบบ เอ่อ ในเมื่อเราตามอยู่แล้ว ใช่ไหม แล้วเราแบบลง แบบเราสุ่มได้จุดที่แบบเปิดการ์ดขึ้นมา แล้วเราแบบโดนข้ามตาอีก หนึ่ง ตาแบบ ก็แบบน่าเบื่อขึ้นไปอีก <chuckles>
ใช่ ๆ อันนี้ อันนี้คือ อันนี้คือการออกแบบที่ไม่ได้คำนึงถึงการตามไง อาจจะมาสู่เรื่องของ balance บางคนบอกว่า balance คือทุกคนเท่ากันใช่ไหม แบบว่าทุกคนได้รับสถานการณ์เท่ากัน แต่อย่างเงี้ยก็คือผู้เล่นที่นำอยู่กับผู้เล่นที่ตามอยู่ กลุ่มสถานการณ์เหมือนกัน โอ โอกาสที่สมมุติว่า โอกาสที่คนตามจะตามได้ ถ้าแบบเปิดการ์ดเจอแบบต้องผ่าน หนึ่ง ตา ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ ก็แค่เสียเวลาไป แต่ถ้าสมมุติว่า ไอ้เนี้ยคือมันไม่จำเป็นจะต้องให้เท่ากันแบบนั้นไง ก็คือว่าคนตามเนี่ยเราอยากให้เขายังมี อ่า กะจิตกะใจในการเล่น อย่างเงี้ย เขาอาจจะสามารถจั่วการ์ดได้ สาม ใบ แล้วเลือกใบที่ดีที่สุดได้ ถ้าเขาตามอยู่ อันนี้ก็เป็นการออกแบบเกม การออกแบบกติกาให้ ให้คนทำ คนที่แต้มตามอยู่ยังสามารถที่จะ catch up กลับมาได้ ประมาณนี้ครับ แต่มันไม่ใช่แปลว่าแบบว่าทุกคนเล่นเหมือนกัน แล้วมันจะแปลว่าทุกคนจะ happy เหมือนกันนะ ถ้าในเกมอะมันก็สามารถที่จะทำให้คนที่ตามอยู่ช่วยให้ ให้เขายังรู้สึกน่า น่าสนุกในการเล่นได้อยู่ครับ แต่ไงลองไป search กันดูเพิ่มเติมได้ Concept Flow นี่คือใช้ในการ ใช้เป็นแกน แกนหลักในการที่เรามาตัดสินใจแหละว่า เออ เกมเนี้ยมันโอเคไหม เพราะว่า กลุ่มเป้าหมายที่เราออกแบบเกมให้เล่น อย่างเงี้ย เขามีทักษะประมาณไหน เขาได้ challenge ตัวเองในการเล่นไหม ถ้าเขาไม่รู้สึก challenge มันก็คือน่าเบื่อ แต่ถ้าเขารู้สึกว่า เฮ้ย มัน challenge อยู่ หรือมัน challenge เกินไป เขาก็จะได้แบบพัฒนาทักษะเพิ่มขึ้นในอนาคตได้อยู่เหมือนกัน ก็แต่ว่ามันต้องแบบไม่ ไม่ ไม่ตึงเกินไปแค่นั้นแหละครับ จริง ๆ แล้วมันก็เขาเขียนในหนังสือชื่อว่า Drive แต่ว่าลอง search คำว่า Flow เนี่ย แล้วก็ Daniel Pink ก็เจอเลย เคยเล่นเกมนานที่สุดกี่ เท่าไรเอ่ย กี่ กี่ชั่วโมง
ของผม สอง ชั่วโมง ผมเป็นสามก๊กเนี่ยแหละครับ สามก๊กกลยุทธ์
ฮะ เหรอ สองชั่วโมงเลยเหรอ?
ใช่ เหมือนรอบนั้นมัน คนมันเยอะมาก อาจจะเป็นเพราะจำนวนคนมันทำให้ ทำให้การเล่นมันยืดด้วยเปล่า แล้วมันก็ไม่มีอะไรทำกันเลย มัน มัน มันแค่ส่งการ์ดเรือระเบิดอะไปเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ จน หมดเวลาของแต่ละคน ไม่มีอะไรทำกัน
เป็น อาจจะเป็นบักบางอย่างที่ทำให้เกมมันนาน ซึ่ง แต่ว่าเล่น เล่นเยอะก็มีผลเยอะครับ การจำนวนคนเล่น มันก็จะ เขาเรียกไง สมมุติว่ายิ่งเป็นเกมที่เล่นทีละคนอะ แล้วเล่นคน คนเล่นเยอะอะ โอ้โฮ ก็คูณไปเลยอะว่ารอ รอกี่นาทีอะ สมมุติคนหนึ่ง คนหนึ่งตัดสินใจ สอง นาทีก็จริงนะ เหมือนจะเร็ว แต่ถ้าเล่น สิบ คน ก็เรา ก็รอกัน สิบ นาที อะไรอย่างเงี้ย เอ๊ย เล่น เล่น ห้า คนเงี้ย ก็รอ สิบ นาที เพราะแบบ เพราะว่ามีคน น รอ ไอ้คน ผู้เล่นคนอื่นให้ตัดสินใจอีก สอง นาทีทุกคน อะไรเงี้ยครับ อ๋อ มันมีเกมเกมหนึ่งที่เราว่าเขา เขาทำตัวเสริมออกมา แล้วก็ช่วยเรื่อง เรื่องการจบให้เร็วขึ้นได้ คือบางเกมอะมัน เขาเรียกไง อย่าง อย่างของสามก๊กอันนั้นน่ะ อ่า มันอาจจะมีบางจังหวะที่มันทำให้แบบว่าเกมมันยืด หรือมัน มันยาวไป ยาวเกิน เขาเรียกอะไร ยาวเกินความ สิ่งที่ควรจะเป็นได้ เงี้ยครับ อันเนี้ยมันอาจจะเป็นบัก ซึ่งมันก็แก้ได้ อย่างบางเกมเนี้ยที่เราเจอว่าเขาออกแบบมาแล้วมันช่วย ก็คือเกมชื่อว่า Project L จริงเกม Project L เนี่ยเป็น เป็นเกมแบบ อ่า อารมณ์เหมือน Tetris อะ แต่ว่าเอา มันจะเอาเหมือนกับไอ้ตัว ตัวต่อพวกเนี้ยมาต่อกันให้มันได้เป็นรูปต่าง ๆ นะครับ ซึ่งการที่เราจะต่อพวกนั้นได้ เราก็ต้องพยายามสะสมพวก อ่า เหมือนกับ เหมือนกับทำภารกิจอะ เพื่อให้ได้ชิ้นส่วนมาเพิ่มขึ้น หรือว่าอัปเกรดชิ้นส่วนเราให้ใหญ่ขึ้น เพื่อจะแบบต่อใช้จำนวน action ในการต่อน้อยลง อะไรเงี้ย คือเกมมันก็จะเป็นประมาณแบบบริหารจิกซอว์ของเราอะครับ เพื่อไปต่อตาม quest ให้มันได้สำเร็จ ซึ่งเกมเนี้ยถ้าเล่นแบบ เขาเรียกอะไร เล่นกันแรก ๆ อะ มันจะแบบพยายามฟาร์มของให้ได้เยอะ ๆ เผื่อเราจะได้ไปใช้นู่นนี่นั่นเยอะ ๆ ครับ มันจะเหมือนกับเป็นเกมที่มัวแต่ไปฟาร์มของไม่ยอมจบสักที ทั้ง ๆ ที่จริง ๆ แล้วแกะ การจบเกมของไอ้การเล่นจบของอันเนี้ย มันคือเป็นการทำคะแนนที่แบบตัวที่มันเป็น quest ที่มันยากขึ้น อย่างเงี้ย พอมัน พอมันยืด พอ พอภาคแรกมันยืด อย่างเงี้ย ภาคเสริมที่เขาทำมา เขาเลยจำกัดจำนวน turn ในการเล่นไปเลย โดยการว่าเกมเนี้ยจะจบก่อนก็ได้นะ แต่ถ้า turn ไอ้รอบในการเล่นน่ะเกินน่าจะ เก้า รอบมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ถ้าเกิน เก้า รอบอะ ก็คือมานับแต้มกันเลยว่าใครแต้มเยอะที่สุด แล้ว เก้า รอบนั้นน่ะจะมีตัวทำคะแนนพิเศษขึ้นมาต่างๆ เป็น quest ระหว่างทางเพิ่มขึ้น ซึ่งเรามองว่าวิธีการอย่างเงี้ยเป็นวิธีการออกแบบที่ดีที่แก้ แก้ไขจุดบอดที่ทำให้คนอื่นยืดเกมได้ครับออกไป มันก็ยังสามารถแก้ได้นะ พวกเกมที่เรารู้สึกว่านานเนี่ย เราลองหาวิธีการว่า เออ แล้วเราจะแก้ยังไงให้มัน ให้มันยังอยู่ใน โฟลว์ ของความสนุก ที่แบบจบตอนที่ทุกคนกำลังแบบ โอเค จบที่ดีอะ จบแบบสนุกอะครับ เพราะเรารู้สึกว่าสำคัญมากในการออกแบบเกมที่มันต้องจบในตอนที่เรายังรู้สึกว่ามันยังอีกนิดน่ะ ถ้าดีกว่านี้ได้รอบหน้า อยากลอง แบบอยากลองเล่นรอบหน้า เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราจะลองทำให้ดีขึ้น แต่ไม่ใช่แบบจบแบบ โอ้โฮ กว่าจะจบได้ อย่างเงี้ย <chuckles> พอแบบ ถ้ารู้สึกว่าเล่น เล่นจบแล้ว โอ้โฮ เกมนี้กว่าจะจบได้ คงไม่เล่นอีกสักพักหนึ่ง แปลว่าเกมนี้จะไม่ถูกหยิบมาเล่นเท่าไรนะครับ ก็อันนี้ก็สำหรับคนที่สนใจออกแบบเกมก็ลอง ลองดูกันว่าเราจะหาจังหวะตัดจบเกมประมาณไหนดี ซึ่งอีกด้านหนึ่งก็สำคัญเหมือนกันนะว่า การที่เราจะจบเกมที่จังหวะไหนดีอะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้ อ่า สถานการณ์ในเกมอะมันเริ่มที่ตรงไหนด้วย สมมุติว่าเล่น Ragnarok เงี้ย เราแบบเริ่มแบบเท่ากันใช่เปล่า เราเป็น Novice เหมือนกัน แต่กว่าเราจะแบบพัฒนา สมมุติเราอยากให้เกม โอ้โฮ ความเจ๋งของเกมเนี้ย มันคือการจบที่แบบว่าเป็นแบบ High Priest หรือว่าเป็นแบบไอ้พวกแบบตัวขั้น อะ อะไรขั้น สาม เงี้ย แต่กว่าจะเล่นจนถึงตรงนั้นน่ะมันนานมากใช่ไหม คือ ก เรา เราจะแบบรักษาคนที่อยู่ตรงนั้นได้ไม่ ไม่ได้มากพอ บางทีเขาก็เลยทำให้ ย มี สอง แบบ ก็คือเร่งปฏิกิริยาให้เกมมันไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น ก็คือเหมือนกับทำให้ อ่า อี เอ็กซ์ พี มันเยอะ ก็คือแบบทำให้ทุกๆ action มันมีความหมายมากขึ้น สามารถแบบพัฒนาได้เร็วขึ้น ก็ทำได้ให้เกมมันจบเร็วขึ้น เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายแบบความพีคได้เร็ว หรืออีกอย่างหนึ่งเขาก็ทำให้จุดเริ่มต้นน่ะไม่ต้องเริ่มจาก Novice เหมือนกัน ก็ไปเริ่มที่แบบว่าสมมติว่าเริ่มมาอาจจะมีตัวละครแต่ละสาย แต่ละสายมีจุดเด่นแบบนี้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  แล้วก็ลุยจากไอ้ตรงสายนั้นน่ะ แล้วก็ไปถึงจุด จุดที่มันจะสนุก เข้าถึง เขาเรียกเข้าถึงบรรยากาศความสนุกได้ ได้เร็ว เร็วเลยอะไรเงี้ย ก็เป็นรูปแบบของแต่ละคนจะออกแบบเกมกัน ซึ่งอันนี้อยู่ที่ เขาเรียกนะ อยู่ที่นักออกแบบเลยว่าอยากให้ผู้เล่นได้ประสบการณ์แบบไหน ถ้าเราใส่ใจเรื่องความนานหรือความเบื่อหรือความแบบระยะเวลาของเกมเงี้ย โฟลว์ ไอ้จังหวะในการเล่นเกมต่างๆเนี่ย ลองเอาพวกเนี้ยครับมาลองใส่เพื่อพัฒนาให้เกมเราแบบเข้าสู่ความสนุกได้อย่างรวดเร็ว แล้วยังจบได้อย่างแบบไม่น่าเบื่อนะครับ หนึ่งคือแบบทำอะไรไม่ได้มัน meaningless ใช่ไหม ตอนที่เราทำ เฮ้ยจำไม่ได้ว่าสองอะไร แต่สามเนี่ยน่าจะเป็นประมาณเรื่องของ flow เนาะ อันนี้อัน อันที่สี่จริงๆมันเป็นอีกเรื่องนึงก็คือทำเรื่องของสมาธิครับ เรื่องที่สี่ เราจะสังเกตเห็นว่าเกม เกมเด็กๆแบบเด็กเล็กๆอ่ะ เด็กแบบไม่ถึงสิบขวบเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติมากเลยที่เขาอ่ะจะไม่ ไม่ได้มีสมาธิกับส่วน ส่วนกลาง เขาสามารถสนใจเฉพาะสิ่งที่เขาทำได้อะ เพราะฉะนั้นเกมเด็กๆอ่ะเขาก็เลยแบบว่า เออ จะทำอะไรหนึ่งตาจบ ทำอะไรหนึ่งตาจบ อะไรเงี้ย แล้วสมาธิในการ อ่า โฟกัสที่จะอยู่กับกิจกรรมเดิมๆเนี้ยค่อนข้างสั้น เราก็จะเห็นว่า เออ ไม่ ไม่มีเกมเด็กอันไหนอะที่ให้เด็กอะเล่นอยู่แบบนานหนึ่งชั่วโมงเลย เพราะว่าอันนี้คือเป็นเรื่องธรรมชาติของ ของเด็กเลยครับ เพราะฉะนั้นเรื่อง เรื่องสมาธิของ ของผู้เล่น ความสามารถในการที่จะโฟกัสอยู่กับอะไรบางอย่างเนี่ย ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเกมมันนานหรือเปล่า นานเกินไป น่าเบื่อเกินไปหรือเปล่า พัฒนาการเขาอะในการเข้าสังคมอะเขายังไม่สามารถแบบ เขายังไม่เก่งในการไปสังเกตสีหน้าหรือสังเกตว่าเพื่อนของเขารู้สึกยังไง อันนี้คือเด็กๆเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะสนใจเฉพาะของตัวเอง อันนี้คือขีดความสามารถ พอเขาสนใจของตัวเอง สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ได้ดั่งใจแล้ว บางทีเขาก็เบื่อง่าย อะไรเงี้ย เบื่อ มันก็เลยการที่แบบเรารู้สึกไม่ enjoy กับเกมแล้ว มันโฮไปได้อีกไม่นานเท่าไหร่ ก็ต้องตัดจบ <chuckles> พอ มันก็เลยทำให้เกมแบบเด็กประถม เอ่อ เด็กแบบเด็กเล็กเงี้ย อยู่ที่ประมาณแบบ สิบห้า นาทีจบ อะไรเงี้ยครับ เกมแบบเล่นง่ายๆ เล่นสั้นๆ เล่นเป็นรอบๆ Love Letter อย่างเงี้ย ไม่ถึง ไม่ เล่นไม่นานเลย ลงการ์ด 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 อ่ะ ปึ้ง จบแล้ว ลงการ์ด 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 อ่ะ ปึ้ง จบแล้ว ประมาณเนี้ย แต่มันได้ฝึกการคิดการตัดสินใจ เป็นเกมที่ค่อนข้างดีนะ แต่ก็ถามว่าเกมแบบ เกมเล่นจบเร็ว เกม เกมดีต้องเล่นนานหรือเปล่า ไม่ใช่นะ เกมเล่น เล่นจบเร็ว ๆ ที่ดี ๆ ก็มี อะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่ที่แบบเราออกแบบมา เออ เด็กก็ยังเล่นได้ อะไรเงี้ย มันมีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่าง อยู่ที่แต่ละคนเหมือนกัน ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่คิดว่าน่าจะทำให้เราเข้าใจเรื่อง เรื่องของแบบเกมนาน เกมแบบไหนนานเกินไปได้ ได้ดีขึ้นครับ